วันไหนที่ทำงานกลับมาจากสภาประชุมดึกๆ พี่พิมพ์ก็จะวิ่งเข้ามาแล้วก็มากอด
เปิดโฉมหน้า 6 หลังบ้านพรรคก้าวไกล สาวสวยตัวจริงผู้กุมหัวใจนักการเมืองคนเก่ง พวกเธอคือเสาหลักที่คอยเสริมทัพกำลังใจ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพวกเขา จะมีใครบ้างไปชมกันเลยค่ะ คนที่ 6 อีวาน่า คูเนียวติ ภรรยาคนสวยชาวอินโดนีเซียของรังสิมันต์โรม เธอมีอาชีพเป็น political artist ศิลปินผู้ใช้ศิลปะเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยอีวาน่านั้นอยู่เคียงข้างร่วมอุดมการณ์กับรังสิมันต์มาตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นเพียงนักศึกษา กระทั่งเขาได้ก้าวเข้าสู่บทบาทนักการเมืองเต็มตัว อีวาน่าก็ยังคอย support เขาไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ คนที่ 5 ญ๊ะญ๋า หวานใจตัวจริงของไอติมพริษฐ์เป็นสาวสวยน่ารัก ทัศนคติดี จริงใจและทำงานเก่ง มีดีกรีเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พูดจาภาษาเดียวกับไอติม มีความวิชาการและสนใจในด้านการเมือง พอมาอยู่ด้วยกันแล้วคือลงตัวไปหมด เป็นรักที่ไม่หวือหวาแต่ก็หวานไม่เบา ดูจากสายตาที่ไอติมมองญ๊ะญ๋าแล้ว บอกได้คำเดียวเลยว่าคลั่งรักแฟนซะจริงๆค่ะ คนที่ 4 เอมมี่ แฟนสาวนอกวงการของเพชรกรุณพล เห็นเพชรฟิตเปี้ยกำลังใจดีเบอร์นี้ ก็เพราะว่าเขามีแฟนเด็กที่อายุห่างกันถึง 21 ปี เรียกได้ว่าเป็นบุพเพสันนิวาสบันดาลรัก พบรักกันที่ศูนย์อาหารแถวบ้าน แถมพี่แฟนก็เคยเล่นละครกับเพชรมาก่อน จึงทำให้เขามีโอกาสได้รู้จักเธอมากขึ้น ถึงอายุจะห่างความรักก็ปิดช่องว่างของวัยได้จนมิด วางแผนถึงขั้นแต่งงานเลยล่ะค่ะ คนที่ 3 เกรซ เกวลิน ภรรยาสุดที่รักของหมอเก่งวายโย เธอเคยเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดร้องเพลงจากเวทีเดอะสตาร์ 11 ถึงแม้หมอเก่งจะเป็นรุ่นพี่เวทีเดียวกัน แต่ทั้งสองก็พบรักกันที่กองละคร เป็นอีกคู่ที่ปลูกต้นรักต่างวัย เพราะในตอนนั้นเกสมีอายุแค่ 17 ปี อยู่ด้วยกันมาแทบจะทุกช่วงเวลาของชีวิต ตั้งแต่วัยเรียน วัยทำงาน เติบโตมาด้วยกันนั่นเองค่ะ คนที่ 2 เจนนี่ เจนจิรา แฟนสาวนอกวงการของปรามวิทยวัฒน์นักแสดงซีรีส์วายที่ผันตัวมาลงสนามการเมืองสังกัดพรรคก้าวไกล และคว้าชัยชนะในเขต 15 กรุงเทพมหานคร แม้ว่าความหล่อหน้าใสของปาล์มจะเข้าตาโดนใจสาวๆด้อมส้มสักแค่ไหน แต่ก็ต้องอกหักดังเปราะเพราะปาล์มมีคนรักอยู่แล้ว แอบไปส่อง IG มาความรักของทั้งสองหวานน้ำตาเรียกพี่เลยทีเดียวค่ะ คนที่หนึ่งน้องพิพิมสุดยอดกำลังใจของพ่อทิมพิธาไม่ใช่สาวอื่นที่ไหนเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนแรงบันดาลใจที่ทำให้พ่อทิมอยากจะพัฒนาประเทศชาติให้ดีขึ้นเพื่อประชาชนและอนาคตที่สดใสของน้องพิพิม ส่วนเรื่องหัวใจของพ่อทิมหากสาวๆคนไหนอยากจะเข้ามาก็ต้องไปขออนุญาตจากน้องพิพิมให้ได้ก่อนบอกพ่อต้องอยู่กับพิพิมคนเดียวเท่านั้นจ้า